ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ ผู้เสด็จไปดีแล้ว ผู้รู้แจ้งโลก เป็นผู้ฝึกสารถีที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า ผู้เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้จำแนกแจกแจงพระธรรมอันประเสริฐ ขอนอบน้อมแด่พระธรรมคำสอนที่พระองค์ทรงเคารพบูชา เป็นธรรมที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงปรากฏชัดได้ด้วยตัวเอง ขอนอบน้อมแด่หมู่พระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดราคะ ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโทสะ ผู้ปฏิบัติเพื่อกำจัดโมหะ ตรัสรู้อริยสัจธรรมตามพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแก่บรรดาโยมทั้งหลาย
มหิสราชจริยา นี่เป็นกระบือบ้าง พระโพธิสัตว์เนี่ยนะท่านก็เกิดเป็นกระบือเกิด ที่ยังนึกไม่ออกก็คือเกิดเป็นสุนัขเนี่ยนะยังนึกไม่ออกว่าอยู่ชาติไหนที่พระองค์เป็นสุนัข แต่ว่าเนี่ยเป็นลิงเป็นวัวเป็นนกเป็นช้างเป็นม้าเป็นอะไรเนี่ยได้ยินบ่อยนะแต่ว่าสุนัขนี่ยังไม่เจอ นี่พูดถึงชาติที่พระองค์เป็นกระบือ มีอีกเรื่องหนึ่ง นะโทษทีบอกเป็นหนูท่านก็เคยเป็นใน มูสิกะชาดกมูสิกะอย่างมูสิกะพงเนี่ยนะมูสิกะนี่แปลว่าหนู ต่อไปนะในมหิสราช มหิสราชจริยาพระองค์เล่าให้พระสารีบุตรฟังถึงจริยาข้อปฏิบัติที่ทำให้พระองค์ได้เป็นพระพุทธเจ้าว่าอีกเรื่องหนึ่ง ในการเมื่อเราเป็นกระบือเที่ยวอยู่ในป่าใหญ่ กระบือกับกระไบเนี่ยนะกระไบเป็นภาษาเขมรเนี่ยนะ เลยเรียกกระบือ ก็เป็นควายที่มีกายอ้วนพีมีกำลังมากใหญ่โตแล้วก็ ดูน่ากลัวพิลึก ก็แปลว่าเป็นถ้าเห็นแบบทั่วไปวิ่งหนีเลยนะ ก็ควายบางตัวนี่เป็นอย่างนั้นจริงๆนะใครที่เลี้ยงมาเนี่ยจะรู้เลยโหน่ากลัวมากๆเลยเราเห็นแล้วยังกลัวเลยอะ ประเทศไรๆในป่าใหญ่นี้อันเป็นที่อยู่ของฝูงกระบือมีอยู่ที่เงื้อมเขาก็ดีที่ซอกห้วยทานเขาก็ดีที่โคนไม้ใกล้บึงเราก็เที่ยวไปในที่นั้น เมื่อเราเที่ยวไปในป่าใหญ่ได้เห็นสถานที่อันเจริญเราจึงเข้าไปสู่ที่นั้นแล้วก็ยืนพักอยู่แล้วก็นอน ก็พักแล้วก็นอนเพราะสถานที่มันดูดีอะนะครั้งนั้นลิงป่าผู้ลามกเรียกว่าลามกตัวนี้มาจากคำว่าบาปนะลิงป่าผู้ใจบาป ลุกลิกลอกแลกนะวันนี้ไปเห็นมาเยอะเลยที่เขาตะเขา โอ้เยอะเลย ฝูงปกติของลิงนะก็ลุกลิกล็อกแลกนะมาณที่นั้น เสร็จแล้วเป็นยังไงมันก็มาถ่ายอุจจาระปัสสาวะรดที่คอที่หน้าผากที่คิ้วแล้วก็เบียดเบียนเรา นะหมายความว่าไอ้รถถ่ายอุจจาระปัสสาวะรถเนี่ยนี่อย่างหนึ่งไอ้ที่มานั่งแบบมากวนจับเขย่าเขาเล่นอะไรแต่นั่นก็อีกต่างหากนะ เล่นเบียดเบียนอยู่จนมันสะใจนั่นก็ไป วันหลังใหม่ก็เอาใหม่เนี่ยนะมาถ่ายอุจจาระปัสสาวะรถเขย่าขี่เล่นอยู่นั่นแหละ แล้วก็ผ่านไปวันที่สองวันที่สามวันที่สี่จากนี้ทุกวันเนี่ยนะ เราจึงเป็นผู้อันลิงนั้นเบียดเบียนตลอดกาลทั้งปวงเทวดาเห็นเราถูกลิงเบียดเบียนก็กล่าวคำนี้กับเราว่า ท่านจงยังลิงลามกตัวนี้ให้ชิบหายตายโหงเสีย หมายความว่าฆ่ามันซะเถอะว่างั้น ฆ่ามันด้วยเขาและด้วยกีบเถิดเนี่ยนะฆ่าด้วยเขาก็คือขวิดให้มันตกลงมาแล้วก็เหยียบซะให้มันตาย นะเขาก็กีบหมายความว่าเขาก็ขวิดใช่ไหม กีบก็คือเท้าอ่ะก็เหยียบซะ เมื่อเทวดากล่าวอย่างนี้ในครั้งนั้นแล้ว เราก็ได้ตอบเทวดานั้นว่าเพราะเหตุไรท่านให้เราเปื้อนซากศพอันลามกไม่เจริญเล่าพูดแบบภาษาไทยก็มาให้เราเปื้อนบาปทำไมเหมือนกัน ถ้าเราพึงโกรธต่อลิงนั้นเราก็พึงเป็นผู้เลวกว่าลิงซะ ศีลของเราก็จะพึงแตกโกรธลิงเราก็เลวกว่าลิงไง ถ้าโกรธคนบ้าใครจะบ้ากัน นี่ก็เหมือนกันนั่นแหละเหมือนกันถ้าโกรธลิงก็แสดงว่าหนักกว่าลิงเยอะเนี่ยนะ และวิญญูชนทั้งหลายก็จะพึงติเตียนเรา เราเป็นผู้บริสุทธิ์ ความตายตายด้วยความบริสุทธิ์ประเสริฐกว่าความเป็นอยู่ที่น่าละอายเสียอีกหมายความว่าถ้าลิงมันจะรดอุจจาระใส่ซะจนตายก็ยังไปประเสริฐกว่าฆ่าลิงแล้วก็มีชีวิตอยู่ว่างั้น อย่างไรเสีย อย่างไรเราจักเบียดเบียนผู้อื่นแม้เพราะเหตุแห่งชีวิตเรา บุคคลผู้มีปัญญาอดกลั้นถ้อยคำดูหมิ่น ในเพราะของคนเลวนะคนเลวเขาจะมาดูหมิ่น นะ คำดูหมิ่นจะมาจากคนเลวคนปานกลางหรือคนสูงก็ตาม ถ้าอดกลั้นคำดูหมิ่นได้อย่างนี้ตามใจปรารถนา ก็คนที่มีปัญญานี่เขาจะอดทนได้ทั้งหมดเนี่ยนะจากถ้อยคำที่คนอื่นดูหมิ่นและเหยียดหยามก็พูดถึงบรรดาศักดิ์ศรีที่ถูกเหยียดหยามที่สุดอะไรจะรดแค่อุจจาระปัสสาวะรดตัวเนี่ยถือว่าหนักหนาสาหัสที่สุดแล้วเนี่ยนะ แต่ก็เดี๋ยวข้างหน้าต่อไปมีโอกาสพูดถึงว่ามีอยู่ชาติหนึ่งพระองค์เนี่ยเป็น เป็นฤาษีหมายความว่าท่านบำเพ็ญอุเบกขาบารมี นะไอ้อุเบกขาบารมีของพระองค์ชาตินั้นท่านก็เป็นเศรษฐีนะเศรษฐีที่ออกมาบวชพอออกมาบวชแล้วก็ไปอยู่ในป่า นี่ก็ไปอยู่ในป่าช้าพวกเด็กเลี้ยงสัตว์เนี่ยมันก็ไปเลี้ยงไปก็ไปทักกับพวกหรือทักกันนะท่านเป็นใครท่านชื่ออะไรท่านก็เฉย ไม่ตอบ อันนี้ก็หาไม้ไปแย่หู แย่ซ้ายแย่ขวาไปเอาฝุ่นรถเอาอะไรรถแทบจะปัสสาวะรถอ่ะนะ มันครับบางคนท่านก็ทนอุเบกขาท่านจะลองว่าท่านจะทำใจเหมือนแผ่นดินได้หรือยัง นะท่านทำได้ขนาดนั้นไหมเป็นต้นนะ ก็พระโพธิสัตว์ท่านก็ทำอย่างนี้ท่านจึงเป็นบุรุษอัศจรรย์ไงว่าบุคคลเช่นนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่ามีอยู่ตลอดกาลและก็ตลอดไปพระพุทธเจ้าจึงมีอยู่ครั้งคราวในโลกจากคุณธรรมเหล่านี้ที่เราเรียนเราศึกษาเราจะรู้ว่าการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นของยากมีอยู่ครั้งคราวเท่านั้นแหละเพราะใครจะทนทำในสิ่งเหล่านี้ได้ยาวและต่อเนื่องเล่าว่างั้น พูดถึงว่าในการครั้งนั้นพระโพธิสัตว์บังเกิดในกำเนิดกระบือในหิมวันตประเทศครั้นเจริญวัยสมบูรณ์ด้วยเรี่ยวแรงมีร่างกายใหญ่ประมาณเท่าช้างหนุ่ม เที่ยวไปตามเชิงเขา ที่เงื้อมเขาและซอกเขา ป่าและห้วยเป็นต้นเห็นโคนต้นไม้ใหญ่น่าสบายต้นหนึ่งหาอาหารก็คือกินหญ้าเสร็จแล้วก็มาอาศัยอยู่ที่โคนต้นไม้นั้นในเวลากลางวัน ครั้งนั้นมีลิงลามกตัวหนึ่งลงมาจากต้นไม้มาขึ้นที่หลังของพระโพธิสัตว์ เสร็จแล้วก็มาถ่ายอุจจาระปัสสาวะรถ จับเขาโหนตัวเล่นเนี่ยนะก็อะไรนะเป็นสถานที่เล่นอะไรนะ เป็นบาร์เลยนะห้อยโหนสบายใจเฉิบเลยนะ แล้วก็เล่นอะไรก็ได้จับหางเล่นห้อยโหน พระโพธิสัตว์ก็ไม่สนใจการกระทำอนาจารความประพฤติที่ไม่เหมาะสมของลิงนั้น เพราะอะไรเพราะท่านเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยขันติ ความอดทนเนี่ยเป็นเยี่ยมเนี่ยนะ ก็ ไอ้คำว่าขันติเนี่ยบางทีก็แปลว่าขอกันกินมากกว่านี้นะคล้ายๆแบบนั้นไอ้คำว่าขันติเนี่ยอดทนเนี่ยไม่ใช่ กัดฟันกรอดๆไม่ได้อันนั้นไม่ใช่นะคำว่าขันติในที่นี้หมายถึงว่าท่านนั้นนะไม่ได้คือไม่ถือสานะไม่เก็บเอามาคิดว่างั้นเถอะน่าเรียกว่าขันติขณะเดียวกันก็เมตตาต่อลิงเมตตาก็คืออะไรเหมือนกับ เรามาสังเกตดูนะ ถ้าเป็นแบบคนผู้หลักผู้ใหญ่เลยนะใครมาหยิกผมเล่นได้ไหม ไม่ได้แต่ทำไมลูกนี้ทั้งหยิกทั้งข่วนทั้งทุบทั้งตีแล้วทำไมทนได้อะ ก็เพราะเมตตาที่มีต่อบุตรนั่นแหละด้วยเมตตาที่มีต่อบุตรนะคนอื่นนี่แหมมาจับชายเสื้อนิดหน่อยเนี่ยโอ้สั่งฆ่าสั่งประหารได้แต่ลูกนี่ที่ทั้งทุบทั้งเฆี่ยนทั้งตีทั้งดึงผมทั้งหยิกทั้งข่วนก็ทั้งขึ้นขย่มมาก็ทนได้หมดนะเพราะอะไรเพราะ เมตตาใช่ไหมเพราะเมตตาของผู้ที่มีเมตตาเนี่ยคนอื่นเขาจะมาทำยังไงก็ลักษณะเดียวกันขณะเดียวกันก็กรุณาจะไปทำอะไรเขาจะไปถ้าเด็กมาตีเราแล้วเราตีเด็กตอบใช่ไหม ถ้าเด็กมาหยิกเราเราก็หยิกตอบอย่างงี้หรือเปล่าเขาไม่ใช่พันด้วยอันนี้ด้วยกรุณาก็เห็นว่าเขานี่มีความทุกข์พันก็ด้วยอำนาจของขันติคือเราความอดทนที่เป็นเยี่ยมเมตตาที่น้อมประโยชน์เข้าไปให้กรุณานะ ไอ้ลิงโง่ไอ้ลิงบาปก็เหมือนกันก็พองั้นก็ยิ่งกำเริบเอาบ่อยขึ้นเอาหนักขึ้นเอาหนักขึ้น นะแล้วก็เบียดเบียนวันนะเบียดเบียนตลอดกาลทั้งปวงบอน1-2 วันเป็นต้นห้อยโหน ทีนี้ยักษ์ที่อยู่ตรงนั้นก็เดือดร้อนคือเทวดานะเทวดาที่อยู่ต้นไม้นั้นก็บอกว่า ท่านมหิสราชมหิก็แปลว่ากระบือเนี่ยนะ ท่านราชาแห่งฝูงกระบือเพราะเหตุไรท่านจึงอดทนความดูแคลนของลิงชั่วช้านี้อยู่ได้จึงไม่ได้รดใส่เทวดาซะหน่อยเทวดาเดือดร้อนนะ ท่านผู้ชมเดือดร้อนว่างั้น เพราะฉะนั้นเทวดาก็เลยมาบอกว่าท่านจงยังลิงลามกตัวนี้ให้ชิบหายเสียด้วยเขาและกีบเถอะ พระโพธิสัตว์ตอบว่าไงตอบว่า ท่านจะให้เราเนี่ยเปื้อนด้วยซากศพลามกไม่เจริญแล้วทำไมมาสอนกันอย่างนี้ ถ้าเราพึงโกรธต่อลิงนั้นเราก็พึงเป็นผู้เลวกว่ามันศีลของเราก็จะพึงแตก ผันบทว่ากุณะเปนะคือด้วยซากศพเพราะเป็นสิ่งที่น่าเกลียดอย่างยิ่งคนดีมีชาติสะอาดด้วยการไหลออกแห่ง อสุจิคือกิเลสเพราะเป็นเช่นกับซากศพที่มีกลิ่นเหม็นเล่า นะมาสอนให้เราเปื้อนบาปทำไมบทว่าปาเปนะด้วยคราลามกมาสอนให้ฆ่าสัตว์ทำไม อนาริเยท่านแสดงว่า ท่านเทวดาเพราะเหตุไรท่านจึงดูหมิ่นเราด้วยสิ่งอันไม่เจริญ เพราะเป็นธรรมของคนเลวมีนายพรานเป็นต้นการฆ่ามันเป็นพวกคนพวกนายพรานก็ทำกันผู้ไม่เจริญนะคนที่ฆ่าเป็นคนที่ยังไม่เจริญและก็ไม่ใช่คนดีถ้อยคำที่ท่านกล่าวชักชวนเราในความชั่วนั้นไม่สมควรเลย ประกาศโทษของต่อไปว่าท่านเทวดาผู้เจริญถ้าว่าเราโกรธลิงนั้นเราก็เลวกว่ามัน เพราะว่าลิงนั้นเป็นลิงโง่ลิงพาลเป็นลิงเลว ด้วยไม่ประพฤติธรรมหากเราพึงประพฤติธรรมะอันลามกอันมีกำลังกว่าลิงนั้นเราก็พึงเป็นผู้ลามกเลวยิ่งกว่าลิงนั้นด้วยไม่ใช่หรือลิงมันแค่อุจจาระปัสสาวะใส่เราถ้าเราฆ่ามันนะเราหนักกว่ามัน แสดงว่าเรานี่เลวกว่าลิง ข้อที่เรารู้โลกนี้เป็นอย่างดีรู้จักโลกหน้าเป็นอย่างดียิ่ง เราดำรงอยู่ในการปฏิบัติเพื่อประโยชน์ โดยผู้อื่นส่วนเดียวเท่านั้นเขาบอกว่าท่านระลึกชาติได้ทั้งหมดนะท่านรู้ประโยชน์โลกนี้รู้ประโยชน์โลกหน้าท่านรู้ดีรู้ชั่วว่าทำยังไงจะเป็นการปฏิบัติเพื่อประโยชน์ตนปฏิบัติเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเนี่ยนะมหิสราชเนี่ยท่านรู้เนี่ยนะเมื่อท่านรู้ท่านจะไปเปื้อนบาปทำไมเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นการประพฤติธรรมะอันลามกเหล่านั้นเนี่ยนะเห็นป่านั้นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ บทว่าสีลันจะเมปพิชยะศีลของเราก็จะพึงแตกนะหมายความว่าถ้าหากว่าเราฆ่าลิงศีลบารมีของเราก็แตก บทว่าวินยูจะ ครหยุงมังเทวดาและมนุษย์ผู้เป็นบัณฑิตก็จะพึงติเตียนเรา พระโพธิสัตว์ท่านกลัวคนอื่นเขาติเตียนว่าอย่างไงพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย จงดูพระโพธิสัตว์นี้เที่ยวแสวงหาโพธิญาณแต่ได้ทำความชั่วฆ่าลิงเห็นปานนี้เนี่ยนะ เขาเรียกว่าอะไรนะแทนที่อะไรนะชื่อเสียงเสียหายขนาดไหนสมมติถ้าฆ่าลิงไปใช่ไหมดูสิเนี่ยพระโพธิสัตว์เที่ยวหาแสวงหาโพธิญาณลิงมาอุจจาระใส่ฆ่าลิงเลยอย่างเงี้ยนะโอ้ยเสียหายหมดเสียศักดิ์ศรีพระโพธิสัตว์หมดนะเสียสถาบันโอ้เสียหลายอย่างเพราะฉะนั้นเราจะฆ่าลิงได้ยังไง บทว่า อธิบายว่าความตายด้วยความบริสุทธิ์เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ยังประเสริฐอุดมดีกว่ามีชีวิตอยู่ถ้าหากว่าจะต้องอยู่แบบถูกวินยูชนติฉินนินทาติเตียนด้วยประการชนี้นะถ้าหากว่าต้องอยู่แล้วถูกติเตียนแบบนี้เนี่ยนะ เขาจะตำหนิยังไงดูสิพระโพธิสัตว์ฆ่าลิงอย่างเงี้ยนะ จะไปเพราะได้ยังไงใช่ไหม บทว่ากยาหั่งชีวิตะเหตุปิกาหามิ ปรเหทนังอย่างไรเราจักเป็นผู้เบียดเบียนผู้อื่นแม้เพราะเหตุแห่งชีวิตเล่า คือเมื่อเรารู้อย่างนี้เราจะทำการเบียดเบียนสัตว์อื่นเอาชีวิตของเราเป็นเดิมพันได้อย่างไรเล่า อธิบายว่าไม่มีเหตุในการทำความเบียดเบียนสรุปว่าไม่มีเหตุผลเลยที่จะต้องฆ่าลิงนะ กระบือกล่าวว่าลิงนี้ สำคัญสัตว์อื่นนะขณะเดียวกันก็ต่อไป คือพระโพธิสัตว์เนี่ยนะเล่าให้เทวดาฟังต่อไปว่าลิงนี้สำคัญสัตว์อื่นว่าเป็นเหมือนกับเรา ก็จะทำความชั่วอย่างนี้จากนั้นนะกระบือที่ดุ จะฆ่าลิงที่ทำเป็นอย่างนั้นการตายของลิงด้วยสัตว์อื่นจะเป็นอันพ้นจากทุกข์และก็พ้นจากการฆ่าสัตว์ของเรา พระโพธิสัตว์เนี่ยนะท่านรู้เลยว่าลิงเนี่ยลิงตัวนี้จะต้องถูกควายขวิดตายแน่ ก็บอกว่าลิงนี้จะสำคัญสัตว์อื่นเป็นเหมือนเราก็จะทำอย่างนี้แม้แก่สัตว์อื่นบ้างสัตว์เหล่านั้นก็จะฆ่าลิงนั้นเสีย ความตายของลิงนั้นก็จะพ้นจากบาปของเราเราก็จะต้องพ้นจากทุกข์เพราะเราไม่ได้ฆ่าสัตว์เพื่อเป็นเหตุให้ตกนรกเป็นต้นขณะเดียวกันเราก็พ้นจากปาณาติบาต เขาเคยมีเรื่องแบบคล้ายๆแบบนี้ว่า มีคนหนึ่งเลวมากเลวจริงๆเลยนะ สุดยอดแห่งความเลวไอ้คนนี้เห็นเข้าแล้วก็ทำความผิดกับคนนี้ซึ่งนายคนนี้พอที่จะฆ่าคนนั้นได้ เสร็จแล้วก็ไม่ฆ่า คนหนึ่งก็มาถามว่าทำไมคุณไม่ฆ่าคนคนนั้น บอกว่าไอ้คนเนี่ยมันเลวสุดๆยังไงมันก็ต้องตาย แล้วทำไมต้องเปื้อนบาปเราเล่าว่างั้นคือพูดแบบภาษาหนึ่งว่าทำไมเราต้องไปเปื้อนบาปกับเขาด้วยเนี่ยนะยังไงเขาก็ตายอยู่แล้วเขามันเลวขนาดนี้เขาจะอยู่ได้ยังไงในที่สุดเขาก็ต้องตายแล้วทำไมเราต้องไปเปื้อนบาปด้วยเนี่ยนะทำไม ไหนๆเขาก็ต้องตายอยู่แล้วทำไมเราต้องไปเปื้อนบาปด้วย พญากระบือนี้ท่านก็คิดอย่างนี้ว่าลิงตัวนี้ยังไงก็ถูกฆ่าตาย นะโดยพฤติกรรมแบบนี้ถูกฆ่าตายแน่นอนทำไมเราต้องไปเปื้อนบาปกับเขา มันก็เลยกล่าวว่าเรานี่จะอดกลั้นคำดูหมิ่นเหยียดหยามที่คนเหล่านั้นเนี่ยนะมิได้จำแนกแล้ว บทว่าเอวังลภติสัพปัญโยคนมีปัญญามิได้ทำการจำแนกในคนเลวเป็นต้นอย่างนี้เข้าไปตั้งขันติมีเมตตามีความกรุณาอดกลั้นความผิดนั้นเพิ่มพูนศีลบารมีเป็นต้นย่อมได้คือย่อมแทงตลอดสัพพัญญุตญาณตามใจปรารถนาคือตามความต้องการความปรารถนาของเขานั้นน่ะอยู่ไม่ไกลนักหรอกคือท่านเห็นเลยว่าถ้าท่านอดทนได้อดทนต่อคำดูหมิ่นอดทนต่อการเหยียดหยามของชนเหล่าอื่นไม่ว่าจะชนชั้นเลวชั้นกลางชั้นสูงชนเหล่าใดที่ดูหมิ่นเหยียดหยามเราถ้าเราอดทนได้มีขันติมีเมตตาและก็มีกรุณา อดกลั้นได้เพิ่มพูนคุณงามความดีไม่นานเท่าไหร่ จะบรรลุสัพพัญญุตญาณขอให้ทนไปเถอะใกล้จะถึงแล้วนะคล้ายๆแบบนี้นะทนนะอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเนี่ยเกือบแล้วเกือบจะบรรลุอยู่แล้วเนี่ยนะมาทำให้รั่วทำให้ตกทำไมเนี่ยนะ พระโพธิสัตว์เมื่อประกาศอัธยาศัยของตนอัธยาศัยอะไรอัธยาศัยในศีลเนี่ยนะคือท่านมีอัธยาศัยในทานในศีลในเนคขมมะเป็นต้นฉะนั้นเหตุการณ์เหล่านี้จะทำให้ท่านล่วงศีลความที่ท่านมีอัธยาศัยในศีลท่านก็ไม่ล่วงท่านก็เลยแสดงธรรมแก่เทวดา กระบือนั้นล่วงไป 2-3 วันก็ไปที่อื่นกระบือดุตัวอื่นก็ไปตั้งหลักฐานณที่นั้นเพราะเป็นที่อยู่สบายร่มก็ดีหญ้าก็ดีไม่ไกลน้ำกระบือป่าก็ไปอยู่ไอ้ลิงชั่วก็สำคัญว่ากระบือตัวนี้ก็คือกระบือตัวเก่านั่นแหละก็เลยขึ้นหลังกระบือดุ แล้วก็ทำอนาจารอย่างเดียวกันถ่ายอุจจาระปัสสาวะรถเป็นต้นเนี่ยนะไอ้กระบือดุตัวนั้นก็สลัดทิ้งให้ตกลงที่พื้นดิน แล้วเอาเขาขวิดที่หัวใจเอาเท้าเหยียบจนแหลกเหลวไปเลยเนี่ยนะ แต่ก็ควายบางตัวนี่ดุดุจริงๆนะ เอามาเคยโดนมันไล่ประจำเลย บางตัวนี่มันดุ ดุมาก นะองเรืองเนาะเคยเรืองเคยเจอดุไหม นะ พวกเผ่าพันธุ์อะไรมหิสปาละ อะไรนะโคบานก็เลี้ยงโคใช่ไหมมหิปานก็คือพวกเลี้ยงควายเนี่ยนะ เด็กเลี้ยงควาย ก็บอกว่าคุณธรรมมีความอดทนของลิงพวกนี้ของกระบือเนี่ยนะก็เหมือนกับอะไรเหมือนกับหัตถินาค หัตถินาคจริยาก็คือพญาช้างภูริทัตตจริยาก็คือ ภูริทัตตจัมปยะแล้วก็นาคราชจริยาท่านเหล่านี้ก็เป็นนาคที่มีความอดทนเนี่ยนะจะด้วยเหตุผลใดๆท่านก็อดทน ส่วนเกี่ยวกับเรื่องพญาเนื้อก็คงเป็น เดี๋ยววันพรุ่ง ก็จะได้ถึงเรื่อง รุรุมิขจริยาเนี่ยนะสำหรับวันนี้ก็ใช้เวลาแต่ การฟังจริยาปิฎกสำหรับวันนี้ก็ขอจงเป็นไปเพื่อให้มีศรัทธาประดิษฐานตั้งมั่นมั่นคงไม่หวั่นไหวไม่เปลี่ยนแปลงในพระรัตนตรัยเจริญคุณงามความดีตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อบรมแล้วจงเป็นไปเพื่อตรัสรู้ธรรมเป็นที่พ้นจากทุกข์ในโลกนี้พ้นจากทุกข์ในโลกหน้าแล้วก็พ้นจากวัฏทุกข์ทั้งสิ้นโดยประการทั้งปวงทั่วกันอนุโมทนาสุนทร